บ่เอาตัวนี้
มันหลายอย่างมันบ่แม่นลงไฟบ้าน
เออให้จ่าแหลมมาลงเนี่ย
ฮะ ให้จ้าวันนี้
เข้าตู้ ตู้ control หน้าที่อิหยังแน่นะครับนี่ต้น ฮะ เฮ็ดตู้ control ใส่อิหยัง
ใส่
ตู้ control เครื่องนี่เฮ็ดใส่เครื่องหยัง
ลูกตีอ่อนเซโร่เซโร่
ไซโล
เจ้าลงยัง
ส่งให้จ่าแหลม
โอ้
ส่งให้เราตัวเราคนพูดต่อเนาะ
โอ้มันจากแล้วมึงก็หูแล้วโอ้ย
จ่าแหลม
คันนี้บ่ได้ก็สิไล่หัวมันเท่านั้นแล้ว
ไล่หนีแล้วว่าจ่าแหลมเนี่ย
ไล่นี้ไล่นี้ครับมันต่อตัวนี้บ่ได้หมอคันให้คนไปเฮ็ดน่ะหมอ บ่ผ่านบ่ผ่าน มันสิเมียนเมามัน
โอ้ เมียนเมาเลย
คันมันเฮ็ดตัวนี้บ่ได้นะ
อืม
คันให้คนไปแก้น่ะหมอมันมา ในเรื่องหมดอ่ะ มันพื้นฐานน่ะเด้นี่
ตัดออกจากกองมรดกเลย
อืม ว่าแต่มันสิตรงบ่ตรงปัญหามัน
เรื่องของเรื่องแล้วนี่เชื่อมตะเล็กเดี๋ยวนี้ มันได้จับสายไฟแล้วอ่ะ
นึกว่า